อยากเป็นวีเจมือใหม่แต่ไม่มั่นใจ มาดูเคล็ดลับง่ายๆ สร้างความมั่นใจหน้ากล้องกัน เตรียมตัวให้พร้อม ซ้อมพูดหน้ากระจก ฝึกเล่าเรื่องให้คล่องจะช่วยลดอาการประหม่าได้เยอะเลย หาแสงสวยๆ แสงที่ดีจะช่วยให้หน้าเราดูสดใส มีชีวิตชีวา เพิ่มความมั่นใจไปอีก 10 ระดับ หาเพื่อนคุย ชวนเพื่อนมาดูไลฟ์สดของเรา แล้วให้เพื่อนช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจ จะช่วยให้เราไม่เหงา แถมยังได้feedback ดีๆ อีกด้วย อย่ากลัวที่จะเป็นตัวเอง ความเป็นธรรมชาติคือเสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น แค่เป็นตัวของตัวเองก็พอแล้ว สนุกไปกับมัน การไลฟ์สดควรเป็นเรื่องสนุก อย่ากกดดันตัวเองมากเกินไป ปล่อยใจให้สบายแล้วทำอย่างเต็มที่ ทำตามเคล็ดลับเหล่านี้ รับรองว่าความมั่นใจจะมาเต็มร้อย พร้อมเป็นวีเจสุดปังแน่นอน อย่าลืมกดติดตามเพื่อเคล็ดลับดีๆ อีกเพียบ ใครอยากเป็นวีเจทักมาที่ข้อความหน้าโปรไฟล์ได้เลย